อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แฟนผีรอเฮ โรมาโน่ การันตีแมนยู จ่อปิดดีลอังเดโอนาน่า รอมานานแล้วก็ขอให้รออีกนิด ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้มากๆแล้วที่จะปิดดีลสอยองเดโอนาน่ายอดนายด่านอินเตอร์มิลาน หลังจากที่พูดคุยรอบล่าสุดเป็นในทิศทางเชิงบวก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้มากๆแล้วที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูคนเก่งของอินเตอร์มิลาน ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังตัวพ่อ โรมาโน่อัปเดตข่าวล่าสุดผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรในวันพฤหัสเป็นไปในทิศทางบวก โดยที่ระหว่างการเจรจานั้นปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายให้อินเตอร์เรียบร้อย เข้าใจว่าข้อเสนอดังกล่าวจากแมนยูเป็นเงินข้อเสนอการันตีจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร โดยตอนนี้เหลือแค่การหาบทสรุปในส่วนของเงินส่วนเสริมเท่านั้นก่อนจะปิดดีล อันโตนี่ปีกบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการันตีองเดโอนาน่านายทวารอินเตอร์มิลานมีฝีมือยอดเยี่ยม แต่การย้ายทีมให้เป็นเรื่องของสโมสร แมนยูเพิ่งแยกทางกับดาวิด ดิเคอาหลังเดินหน้าเจรจากับอินเตอร์เพื่อคว้าตัวโอนาน่ามาร่วมทีมเพื่อเป็นมือหนึ่งคนใหม่ให้ได้ มีความเป็นไปได้ที่ทั้งคู่จะตกลงกันได้และทำให้โอนาน่าได้ย้ายมาเล่นกับเพื่อนเก่าอย่างอันโตนี่ ผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีเราเล่นด้วยกันที่อาแจ็คเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากและเป็นคนดีด้วย เมื่อถูกถามว่าต้องการให้แมนยูปิดดีลคว้าโอนาน่าได้สำเร็จหรือไม่ อันโตนี่ตอบว่า ผมไม่ใช่คนที่จะพูดได้นี่เป็นเรื่องการตัดสินใจของสโมสรไม่ใช่ของผม สิ่งที่ผมพูดได้ก็คือเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆและผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆระหว่างเขา อตาลันตาไม่สนใจผู้เล่นแถมในข้อเสนอขอซื้อลาสมุสฮอยลุนจากแมนยูเพราะต้องการเงินก้อนเพียงอย่างเดียว แมนยูกำลังพยายามคว้าลาสมุสฮอยลุนดาวยิงตัวเก่งทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอล่าสุดด้วยการแนบเฟร็ดและดอนนี่ฟันเดเบกบวกกับเงินอีกก้อนให้กับอตาลันตาพิจารณาแลกปล่อยตัวฮอยลุน อย่างไรก็ตามทีมดังจากเมืองแบกาโมไม่สนใจข้อเสนอ แถมผู้เล่นปีศาจแดง เพราะต้องการเงินเพียงอย่างเดียวและได้ตั้งราคาเอาไว้ที่ แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ด้วยท่าทีของอตาลันตาทำให้แมนยูต้องคิดหนักเพราะมองว่าค่าตัว แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นั้นสูงเกินไป สำหรับนักเตะที่เพิ่งแจ้งเกิดในเซเรียอาเพียงแค่ฤดูกาลเดียว อ็องเดร โอนาน่าในด่านเนื้อหอมอินเตอร์มิลาน เป้าหมายเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเตรียมเก็บข้าวของย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อปรากฏว่าทานอาหารมื้อค่ำเป็นการส่วนตัวกับผู้บริหารระดับสูง รายงานจาก เอฟ ซี อินเตอร์นิว ดอท ที วี บอกว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายมีมาอย่างยาวนาน ในที่สุดงูใหญ่ก็ยอมปล่อยจอมหนึบวัย ยี่สิบเจ็ด ในรูปแบบเงินการันตี สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ บวกโบนัสอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ คาดว่านักเตะจะทันไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐ นำมาซึ่งการเรียนส่งจากฮาเวียร์ ซาเนติรองประธานสโมสรอินเตอร์มิลาน ณ ภัตตาคารโบติเนเล่ ร้านประจำของผู้บริหารอินเตอร์มิลานเมื่อวานนี้ โกจอมลวดลายยังสะบัดน้ำหมึกเซ็นลงการ์ดที่ระลึกให้แก่ภัตตาคารว่าครั้งหนึ่งคือแขกประจำและมากินมื้อค่ำสั่งลาที่นี่ เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมบ่นอุบใส่อาร์เซนอลว่ามีส่วนทำให้แผนการเสริมทัพของพวกเขาล่าช้า เพราะแถลงการเปิดตัวกองกลางดิแคนไรท์เจ้าของมูลค่า หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์อืดอาด ซึ่งพอจะยังขายกัปตันไม่ออก ก็ติดไฟแดงเสริมหน้าใหม่ สองสโมสรตกลงค่าตัวมิดฟิลด์ยี่สิบสี่ ได้ที่เงินการันตี หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ บวกออปชั่นตามผลงานความสำเร็จอีก ห้า ล้านปอนด์ แต่ผ่านไปร่วมสัปดาห์ อาร์เซนอลยังไม่เปิดตัว รอให้การตรวจร่างกายลุล่วงกันแล้ว ซึ่งตามนโยบายขุนค้อนจะไม่ซื้อนักเตะใหม่ จนกว่าจะขายของเก่าออกไปได้ นำมาซึ่งการบ่นอุบจากกุนซือสกอตแลนด์ ระหว่างแถลงข่าวมื้อแรกในช่วงปรีซีซั่นทัวร์ที่ออสเตรเลีย ผมอาศัยฟังข่าวจาก Sky Sport และพูดถึงการนำเสนอจากสำนักข่าวนั้น พวกคุณดูรู้อะไรมากกว่าที่ผมทราบซะอีก ได้ข่าวเร็วกว่าผมด้วย จนกว่าจะมีการลุล่วง เราจะวางแผนอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เราต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนทราบสถานการณ์ เรากำลังคอยให้มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ ส่วนตัว ไม่คิดจะหาใครมาใหม่ ได้แทนที่ดิแคนไรท์แบบคนเดียวจนจบเรื่อง แต่เราจะเพิ่มขุมกำลังเมื่อเวลาค่อยๆผ่านไป คงเผยชื่อใครไม่ได้หรือแย้มว่าใครจะทำอะไรต่อ สกอตแม็กโทมิเนจากแมนยู คืออีกหนึ่งทางเลือกที่เวสต์แฮมเล็งเอาไว้ ส่วนช้อยอื่นคือจอปาตินยาจากฟูแล่ม และเดนิสซากาเลียจากยูเวนตุส แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอบหวังว่าทีมจะปาดหน้าคว้าตัวดิแคนไรท์กองกลางของเวสต์แฮมมาร่วมทีม ขุนค้อนตกลงกับอาร์เซนอลในการปล่อยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษไปค้าแข้งในเอมิเรตสเตเดียมด้วยสัญญา หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ โดยเป็นค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ตามเงื่อนไข อย่างไรก็ตามการย้ายทีมยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เนื่องจากติดเรื่องเอกสาร ซึ่งทำให้ทางฝั่งเวสต์แฮมเริ่มไม่พอใจที่การย้ายทีมไม่เสร็จสิ้นสักที ในขณะที่มิเกล อาร์เตต้ากุนซือใหญ่ของอาร์เซนอลก็อยากให้ทุกอย่างเรียบร้อย เพื่อที่ดิแคนไรท์จะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา มีรายงานว่าดิแคนไรท์มีการซ้อมร่วมกับสามนักเตะทีมชาติโปรตุเกส โดยมีบรูโน่ แฟร์นันด์ มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลาเฟล เรอัล และโชกานเซโล แถมยังมีการตอบโต้ทาง ไอ จี กับกองกลางปีศาจแดงด้วย บรูโน่แสดงความคิดเห็นทาง ไอ จี ว่า สนุกและทำงานกับนักฟุตบอลบางคน ส่วนดีแคนไรท์มาตอบว่า yes sir พร้อมอีโมจิกำหมัดและหัวใจ การตอบโต้ระหว่างทั้งสองคนทำเอาแฟนบอลแมนยูไนเต็ดแอบหวังว่าทีม จะปาดหน้าดึงดีแคนไรท์มาร่วมทีม โดยแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือเหตุผลที่ข้อตกลงของไรท์กับอาร์เซนอลยังคงค้างคาอยู่ เขาต้องการอยู่แมนยู ขณะที่อีกรายคอมเมนต์ว่า ยกเลิกข้อตกลงกับอาร์เซนอลและมาอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่า ส่วนอีกคนคอมเมนต์ว่าขโมยในวินาทีสุดท้าย รวมถึงคอมเมนต์ว่าเอเย่นบรูโน่ อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตรายงานว่า ทั้งสองสโมสร มั่นใจว่าเอกสารย้ายทีมจะเรียบร้อยในวันศุกร์นี้ ไม่ต้องโหวตเทนฮากยืนยันสิทธิ์เลือกกัปตันทีมแมนยูอยู่ที่ตนเพียงผู้เดียว เอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าสิทธิ์ในการเลือกกัปตันสโมสรเป็นหน้าที่ของเขาเพียงผู้เดียวเท่านั้นและจะไม่มีการโหวตใดๆในเรื่องนี้ นายใหญ่ชาวดัตช์กำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่สองในการคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มตัว และพวกเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะภายในทีมค่อนข้างแน่ หลังจากที่ทีมกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า รวมถึงในส่วนของกัปตันทีม ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ รู้จักทีมตัวจริงของเขาในฤดูกาลที่แล้ว และคาดว่าจะมีการแต่งตั้งกัปตันคนใหม่ในไม่ช้านี้ อย่างไรก็ตามเทนฮากยืนยันว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนตัดสินใจเพียงผู้เดียว ผมจะไม่ให้มีการโหวตอะไรในห้องแต่งตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเป็นส่วนของผมเพียงผู้เดียวเท่านั้น เทนฮากกล่าว ทั้งนี้มีการคาดเดากันว่ากัปตันทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีทางเลือกหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์และเฟวาราน รวมไปถึงมาคารัชฟอร์ดก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน สื่อดังเผยแมนยูหวังปิดดีลสองแข้งก่อนล่าตัวกองกลางฟิออเรนติน่า อินดิเพนเดนต์สื่อดังอังกฤษออกมาประโคมข่าวว่าแมนยูสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกยังคงให้ความสนใจคว้าตัวโซฟิยานอับราบัตห้องเครื่องตัวเก่งของฟิออเรนติน่าไปเสริมทัพ แต่แมนยูต้องคว้าตัวผู้เล่นเป้าหมายสองรายให้ได้ก่อน และงานข่าวอ้างว่านักเตะในลิสต์ที่แมนยูกำลังเดินหน้าคว้าตัวนั้นคืออองเดโอนาน่าในด่านจากอินเตอร์มิลานและลาสมุสฮอยลุนหัวหอกอนาคตไกลทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตา ซึ่งหากทำธุรกิจเรียบร้อยสมบูรณ์ก็จะเดินทางเจรจากับตัวแทนอับราบัต เอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูวางชื่ออัมราบัตเป็นเป้าหมายระดับต้นๆในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่อยากได้ตัวมาร่วมงานด้วย โดยหวังว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก จะเข้ามาช่วยงานของคาเซเมโร่ที่กลำศึกหนักมาโดยตลอด ขณะเดียวกันเทนฮากก็พร้อมปล่อยมิดฟิลด์ที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม อย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่และเฟร็ด เพื่อระดมทุนเข้าสู่สโมสร และเป็นการเปิดทางให้อัมราบัตย้ายเข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด